ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่ 3
ณ ตลาดในเมืองเจียงผิง ข้าขอเตือนเจ้าก่อนนะ ถ้าข้าจับได้ว่าเจ้าแอบเข้ามาในสำนักชิงชันอีกแล้วก็ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ เจ้าไม่ดูสารรูปตัวเองเลย เจ้าไม่มีแม้แต่รากแห่งพลังภายใน และเจ้ายังอยากจะฝึกวิชาอีกอย่างนั้นเหรอ พระเจ้า ข้า จงชิง เป็นพวกขี้แพ้จริงๆ นี่ข้าไม่มีวันเปลี่ยนชะตาตัวเองได้เลยอย่างนั้นเหรอ ท่านลุง ข้าขอโทษด้วย ข้าทำให้ท่านผิดหวัง แม่สาวน้อย ดูจากท่าทางของเจ้าแล้ว นี่เจ้าอ่ะ ตั้งใจจะขโมยเนื้อย่างของข้าใช่ไหม ถ้าเจ้าอยากจะกินแล้วก็ เจ้าอ่ะจะต้องจ่ายเงินมานะ เทคนิคการย่างบาร์บีคิวของข้า มีชื่อเสียงในระดับโลก ข้าไม่แบ่งให้เจ้าหรอก ต่อให้เจ้าจะเรียกข้าว่าพ่อก็ตาม เจ้าถือโอกาสใส่ร้ายข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่มีวันกินเนื้อของเจ้าหรอก ต่อให้ข้าต้องอดตายก็ตาม และแล้วกลิ่นของเนื้อย่าง ก็ไปถึงจมูกของจงชิง ข้าบอกเจ้าไปแล้วไง ว่าข้าไม่มีวันกินอาหารของเจ้าหรอก เนื้อย่างของข้า ไอ้เจ้าหัวขโมย สาวน้อย เจ้าน่ะ ถูกสำนักชิงชันไล่ออกมาอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เหรอ ด้วยทรงผมที่ดูดีขนาดนั้น แทนที่เจ้าอ่ะจะไปเป็นไอดอล แต่เจ้าอ่ะกลับเลือกหนทางในการฝึกวิชา เพื่อเป็นจอมยุทธอมตะ ผู้คนในประเทศเนี้ยเป็นอะไรกันไปหมดนะ สาวน้อยเนี่ย มีประสบการณ์คล้ายๆกับข้า ถึงแม้จะไม่มากเท่าข้าก็ตาม เจ้าอ่ะไม่มีที่ไปใช่ไหมล่ะ พอดีเลย ข้ากำลังขาดคนพอดี เจ้าอ่ะจงตามข้ามา รับไปซะ เนี่ย เป็นกุญแจสำนักฝึกวิชาของข้า ข้าจะไปซื้อเครื่องปรุงซะหน่อย เจ้าอ่ะ กลับไปที่โรงฝึกวิชาของข้าก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ฝากดูแลมันด้วยนะ เดี๋ยว ข้ายังไม่ได้ตกลงเป็นลูกน้องท่านเลย นี่เขาเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำไมเขาอ่ะ ถึงพูดแบบนั้นได้ล่ะ ช่างมันเถอะ ถ้าเจ้าอ่ะ สามารถหางานในเมืองเจียงผิงนี้ได้ อย่างน้อยพ่อแม่ของเจ้าอ่ะ ก็จะคลายความกังวล ครึ่งชั่วโมงต่อมา ขอโทษนะคะ ท่านหัวหน้า ท่านอยู่ที่นี่ไหม สวนที่สวยงาม รูปปั้นประหลาด และก็ภาพวาดแปลกๆ ฮะ ภาพวาดนี้มัน ช่างมีพลังที่แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ ข้าจะพาเจ้าไปต่อสู้ ข้าจะเฉือนมันอีกครั้งหนึ่ง อย่าสู้กันนะ ปลอกดาบของข้ามันขยับ ถึงแม้ว่า บรรพบุรุษของสำนักชิงชาน จะไม่เข้าใจคำพูดนั้นแม้แต่คำเดียว แต่เขาก็รู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ว่าเนี่ย เป็นผลงานศิลปะที่ยอดเยี่ยมชิ้นหนึ่ง เหมือนกับว่ามันกำลังบอกข้าเกี่ยวกับปัญหาของสำนัก ทั้งความแข็งแกร่งและก็จุดอ่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข้าเข้าใจแล้ว พวกท่าน ทั้งสองเป็นแขกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ขอโทษด้วย พวกเรา มาจากสำนักชิงชาน มันจบสิ้นแล้ว เพราะว่าข้า แอบย่องเข้าไปในสำนักชิงชัน นี่พวกเขามาที่นี่เพื่อจับตัวข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าขอโทษจริงๆ ข้าจะไม่บังอาจแอบเข้าไปในสำนักชิงชันอีกเป็นครั้งที่สอง ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าผอมแห้งขนาดนี้ อย่าเอาข้าไปเป็นอาหารให้กับหมาเลยนะ กรุณาลุกขึ้นเถอะ ท่านทำอะไรนะ่ะ หลันซู อย่าเสียมารยาทนะ ครั้งหนึ่งข้าเคยได้ยิน ว่าพระพุทธเจ้า เป็นผู้พิทักษ์แห่งตะวันตกเหมือนกันนะ และเขา คอยทดสอบผู้ที่ศรัทธา ว่าเขา มีหัวใจที่บริสุทธิ์หรือไม่ อ๋อ ข้าเข้าใจแล้ว หรือว่านาง จะถูกพวกผู้อาวุโสส่งมา เพื่อทดสอบพวกเรา สิ่งที่นางถืออยู่ คือไม้ขนไก่อย่างนั้นเหรอ สิ่งเนี้ย ใช้ในการปัดฝุ่น การปัดฝุ่นก็หมายถึง การปัดความคิดที่ทำให้ไขว้เขวออกไป และการทิ้งความคิดที่ไขว้เขวเนี่ย ทำให้พวกเรา สามารถบรรลุทุกๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เนี่ย น่าจะเป็นการทดสอบด่านแรก ที่รุ่นพี่น่ะบอกไว้ให้กับพวกเรา วันเนี้ย เราต้องทำให้รุ่นพี่รู้สึกดี จากความจริงใจของพวกเราซะ ข้าเข้าใจแล้ว นะเอ๋ เรามาปัดฝุ่นกัน จัดการละทิ้งความคิดที่ไม่ดีออกไปซะ เริ่มกันเถอะ ได้เลยค่ะ พวกท่านน่ะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกนะ เนี่ยมันเป็นงานของข้า นี่พวกท่านน่ะ เป็นจอมยุทธของสำนักชิงชันจริงๆอย่างนั้นเหรอ และอีกอย่างหนึ่งข้าเป็นผู้ชายนะ ช่างมันเถอะ แค่ข้ารู้ว่าท่านน่ะ มาที่นี่เพื่อจะจ่ายค่าหนังสือ ข้าก็ให้อภัยท่านแล้ว อยู่กินมื้อค่ำด้วยกันก่อนสิ ท่านอาจารย์ เขา เป็นหัวหน้าของที่นี่ ท่านเห็นอะไรบ้างไหม ชิงเอ๋อ คืนนี้ เรามากินหม้อไฟเนื้อหมากัน ข้า ไม่สามารถมองทะลุพื้นฐานด้านวิทยายุทธของเขาได้ พลังของคนคนนี้ ยังไม่ถึงจริงๆ ดูสิ ซูเอ๋อ ถึงแม้เทคนิคการใช้มีดของเขาเนี่ยจะดูธรรมดา แต่ว่าพวกเครื่องปรุงที่ถูกหั่นเนี่ย เหมือนกับได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลย แล้ว เจ้าเห็นเจ้าหมาป่านั่นไหม ถ้าข้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย มันเป็นหนึ่งในอสูรที่หายากมากที่สุด หมาป่าอสูรกลืนกินนภา นี่อาจารย์จะหมายความว่าเขาอะ จะใช้หมาป่าอสูรเนี่ยเป็นอาหารของเขาอย่างนั้นเหรอ ถ้าพวกเราต้องกินมันจริงๆนะ เขาว่าเผ่าอสูรน่ะไม่ปล่อยพวกเราไปแน่ ข้าเกรงว่าตลอดชั่วชีวิตของพวกเราอ่ะ จะถูกไล่ล่าไปจนตาย ด้วยเผ่าหมาป่าอสูร ผู้ที่กล้าทำแบบนี้ได้อ่ะ น่าจะไม่ใช่จอมยุทธ ที่มีพลังอยู่แค่ขั้น จอมยุทธจักรพรรดิแน่ๆในสงครามการต่อสู้ระหว่างเทพและอสูร พวกหมาป่าอสูรนี่แหละ ที่เป็นผู้ต้านทานการโจมตีของพระทั้ง 30,000 รูป ด้วยพลังของตระกูลที่ทำให้เผ่าอสูรที่พ่ายแพ้เนี่ยยังมีชีวิตรอดต่อไปได้ พวกจอมยุทธเนี่ย เขายังปกติดีอยู่ใช่ไหม ดูนั่นเจ้าหมาป่าอสูรน่ะเป็นอิสระแล้ว และมัน พร้อมที่จะสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ได้โปรดอย่ากินข้าเลย เจ้าอ่ะ ดูคล้ายๆกับหมาน้อยตัวหนึ่งที่ข้าเคยเลี้ยง ก่อนที่ข้า จะข้ามมายังโลกนี้ งั้นเจ้าอ่ะ จงเป็นสัตว์เลี้ยงของข้านะ ฮะ หมาป่าอสูรอ่ะ ยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ แล้วก็อ้อนวอนขอความเมตตา รุ่นพี่นี่เขายอมปล่อยหมาป่าอสูรเนี่ย ในจังหวะสุดท้าย เขาช่างใจดีจริงๆท่านอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่เวลามามัวตื้นตันอยู่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ บางที การที่เราจะยืมอาวุธเวทมนต์ จากท่านสุดยอดจอมยุทธเนี่ย ก็น่าจะไม่ใช่ปัญหา และอีกอย่างหนึ่ง มีดทำครัวเล่มเนี้ย ทำให้หมาป่าอสูร ที่อยู่บนจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้เนี่ยอึ้งไปเลย ด้วยความเคารพอย่างสูง ข้า หลานซู ข้าขอร้องท่าน ให้ข้า ยืมมีดทำครัวเล่มนี้หน่อยได้ไหม เพื่อใช้ไปช่วยสำนักของข้า หือ เจ้าลูกศิษย์โง่ ทำไมเจ้าอ่ะ ถึงเปิดเผยความโลภของตัวเองแบบนั้น ตอนเนี้ยรุ่นพี่เขาเนี่ย ไม่รู้สึกดีอีกต่อไปแล้วนะ ถ้าเจ้าต้องการจะยืมมัน ก็เอาไปซะสิ มันไม่ใช่ของมีค่าอะไรหรอก ทำไมเหรอ รับมันไปสิ ข้าสามารถสร้างมีดทำครัวเนี่ย วันหนึ่งได้ 2-3 อันเลยนะ ขอบคุณมากครับ ดูเหมือนว่าพรจากสวรรค์เนี่ย ยังคงอยู่ข้างพวกเรานะ สำนักชิงชันของพวกเรา พวกเขาเนี่ยน่าเวทนายิ่งนัก นี่เขาจนถึงขนาดเขาไม่มีเงินซื้อมีดทำครัวเลยอย่างนั้นเหรอ หนิงซวนวู แกตายแน่ สำนักซวนวู การเก็บตัวฝึกวิชาของอาจารย์จบลงแล้ว เร็วๆเข้า เตรียมอาหารให้ท่าน เจ้าสำนักซวนวู หนิงซวนวู ไม่จำเป็น ให้พาคนส่งสารจากสำนักชิงชานมาสิ ข้าต้องการพบเขา คนอื่นๆออกไปให้หมด รับทราบครับ ห้องลับในสำนักซวนวู สวัสดี ท่านอาจารย์ซวนวู ข้าได้ยินเกี่ยวกับท่านมาเยอะเลย ข้าคือหยูวูจี อย่ามัวแต่มากพิธีเลย มีอะไรก็พูดมา ได้ครับ ลูกน้องของท่านคนเนี้ย มาที่นี่วันนี้ก็เพื่อจะบอกท่านว่า สิ่งที่ท่านกังวลเมื่อหลายวันก่อนเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ